รถไม่ดีเราไม่ขายรถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับอ่าก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็ มีรถตู้มาแนะนำอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Toyota Ventury นะครับผมนะครับ มาดูรถได้นะครับที่ลำลูกกาคลองสองนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับอ่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปชมรถกันเลย เอาละครับ เราก็มาดูมาชมรถกันนะครับ ขอแก้ไขนะครับรถคันนี้เป็นปีศูนย์เก้านะครับไม่ใช่ศูนย์เจ็ดนะครับรถคันนี้ผ่อนสบายๆนะครับ หนึ่งหมื่น เศษๆนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับผม เป็นรถแต่ง VIP นะครับเบาะไฟฟ้าปรับเอนนอนได้นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ที่นั่งสบายๆนะครับไปได้ทุกที่แบบพรีเมียมคาร์นะครับ อ่ารถคันนี้นะครับโปรโมชั่นก็ดูไปด้วยนะครับแล้วก็ฟังโปรโมชั่นของเราไปด้วยนะครับผม มีรับประกัน ซ่อมศูนย์จากบริษัทหรั่งเจริญยนต์นะครับ สองปีหรือ สองหมื่น โลนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองนะครับก่อนส่งมอบรถนะครับ คูปองน้ำมัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับหน้าวันรับรถนะครับ บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหนึ่งปีนะครับ มีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีนะครับแล้วก็แถมประกันอีกหนึ่งปีนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ ติดเครดิตนะครับแบ็คลิสต์ดาวหนึ่งแสนนะครับคันนี้ อ่าเอา แล้วก็มาชมภายในกันก่อนนะครับผมนะฮะ จอนะครับ Android นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อ่ารถคันนี้นะครับภายในโทนสีดำนะครับ ได้เป็นเบาะหนังนะฮะ เกียร์ออโต้ระบบไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้า นะครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ยู เอส บี Bluetooth เชื่อมต่อได้นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่สติ๊กเกอร์นะฮะอืมพร้อมเครื่องเสียงเต็มๆนะครับประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับประตูเปิดได้สองฝั่งนะครับขึ้นลงได้สะดวกสบายนะครับรถวิ่งแค่ สองแสนแปดพัน กิโลเท่านั้นนะฮะ อ่านี่ครับก็ ให้ท่านดูท่านชมนะครับจะจากกันไปเลยนะฮะอ่า ภายในนะครับ หมุน <laughs> นะครับ ถ้าผม บรรยายอะไรผิดพลาดไปต้องขอประทานอภัยนะครับผมนะฮะเพราะว่ารถตู้ผมไม่สันทัดเลยจริงๆนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับของทางร้านเป็นผู้กำหนดนะครับและเป็นไปตามเครดิตของลูกค้าด้วยนะครับผม นะครับนี่คือภายในนะครับ ก็เดิมๆไปเลยนะครับ สวยนะครับเป็นรถที่สวยงามอีกคันหนึ่งนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับท่าน เพื่อนๆก็ได้ดูได้ชมกันไปแล้วนะครับ ถ้าท่านถูกใจสนใจนะครับอ่ารถกว้างๆสไตล์ครอบครัวแบบนี้นะฮะ ก็ มาเลยนะครับมาดูมาลองขับได้ที่ลำลูกกาคลองสองนะครับจังหวัดปทุมธานีนะฮะ ไม่ต้องห่วงฟรีทุกค่าใช้จ่ายแน่นอนนะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับ นี่สนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อนๆท่านไหนกดแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย